จากโจทย์อินทิเกรตอินทิเกรตนะครับ อินทิเกรต x ลบหนึ่งหารด้วยในวงเล็บ x ยกยกกำลังสองลบ สอง x ในวงเล็บยกกำลังยกกำลังสอง dx จากโจทย์นะครับ เอามาจากข้อสอบ final ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราจะให้ u แทนในวงเล็บนะครับ จะได้ diff u เทียบ x นะครับ เท่ากับ สอง x x ยกกำลังสองเป็น สอง x ลบด้วย สอง หรือ du ส่วนด้วย dx ก็คือ สอง x ลบสองครับ ดังนั้นจากโจทย์อินทิเกรต x ลบหนึ่งหารด้วย x ยกกำลังสองลบ สอง x ในวงเล็บยกกำลังสอง diff จะเท่ากับ อินทิเกรต x ลบหนึ่งจากในวงเล็บนะครับ ให้เป็นกำลัง u ในวงเล็บก็คือยกกำลังสองก็ให้ u เป็นยกกำลังสองครับ คูณ diff u ส่วนด้วย diff x ก็คือสอง สอง x ลบสองครับ เท่ากับ อินทิเกรต x ลบสอง x ลบหนึ่งส่วนด้วย u ยกกำลังสอง อันนี้ก็จะกระจาย สอง x ลบสอง เพื่อจะตัด x ลบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สอง x แล้วก็ใส่วงเล็บ x ลบหนึ่ง นี้ x ลบหนึ่งก็จะตัดกันได้ครับ และดึงหน้า diff เอ้ย x ลบหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งก็จะจะดึง หนึ่งส่วนสองนะครับ ไว้หน้าอินทิเกรต จาก u ยกกำลังสองที่หารอยู่ก็จากสองเป็นบวกก็จะยกขึ้นมาเป็นลบนะครับ เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง แล้วอินทิเกรต u จากลบสองอินทิเกรตเป็นลบหนึ่งครับ ส่วนด้วยลบหนึ่งบวกค่าคงที่ จะได้เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสอง u บวก c นะครับ จากโจทย์จะได้เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนด้วยสองในวงเล็บ x ยกกำลังสองลบ สอง x บวกค่าคงที่ครับ
อันนี้จะมาโจทย์มาจาก Google นะครับ ก็อันดับแรกคือให้ u เท่ากับในวงเล็บนะครับ ก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับ ก็ให้ u เท่ากับ x หลังสองลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ du dx เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะครับ ดังนั้น dx เท่ากับ du ส่วน สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เราจะมาแทนค่าของ u นะครับ ก็คือ จากโจทย์ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ u กำลังสองคูณด้วย จาก dx ก็เปลี่ยนเป็น du สอง เอ็กซ์ นะครับ สังเกตได้ว่ามีอะไรตัดกันได้ก็คือ สอง เอ็กซ์ ตัดกับ สอง เอ็กซ์ นะครับ จะเท่ากับ u คูณกับ อินทิเกรต u อินทิเกรต u กำลังลบสองนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น u ส่วนด้วยตัวยกกำลังนะครับ แล้วก็บวกกับ c คือค่าคงที่นะครับ จาก u ลบหนึ่งย้ายไปข้างล่างก็จะเป็น u นะครับ แล้วก็ย้ายหนึ่งขึ้นมา แล้วก็บวก c คือค่าคงที่นะครับ ดังนั้นแทนค่า u ได้เลยนะครับ ก็คือ x กำลังสองลบหนึ่งบวก c ครับ เสร็จแล้วครับ คนต่อไปมาเลย
โอ้เสียง
อันนี้ก็คือเรื่อง by part นะครับ สูตรก็คือ integrate สูตรก็คือ integrate u dv เท่ากับ uv ลบ integrate v du ครับ เดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์กันเลยครับ อันนี้ตัวอย่างเอามาจาก Google นะครับ จงหา integrate x cos สี่ x dx ก็คือเราจะให้ u ให้ u เป็น x นะครับ แล้วก็ dv ก็คือเป็น cos สี่ x ก็จะได้ให้ u เท่ากับ x และ dv เท่ากับ cos สี่ x dx จะได้ว่า du by dx เท่ากับ หนึ่ง และ integrate dv เท่ากับ integrate cos สี่ x dx จากนั้น dv จะเท่ากับ dx และ v เท่ากับ sin สี่ x ส่วน สี่ sin สี่ x นี่มาจากการ integrate ตัวนี้นะครับ จากนั้น จากโจทย์ x cos สี่ x dx เท่ากับ เราจะใช้สูตรนี้เลยนะครับ คือ uv ลบ integrate v du เท่ากับแทนค่าไปเลยครับ u เป็น x ก็ใส่ x คูณ v ก็คือ sin สี่ x ส่วน สี่ จากนั้นลบ integrate v ก็ใส่เหมือนเดิมครับ sin สี่ x ส่วน สี่ จากนั้น dx บรรทัดต่อมาก็ตัวหน้าก็เหมือนเดิมก่อนนะครับ sin สี่ x ส่วน สี่ ลบ ย้าย หนึ่ง ส่วน สี่ ก็คือ du มาข้างหน้า จากนั้น integrate sin สี่ x ส่วน สี่ dx บรรทัดต่อไปก็ใส่เหมือนเดิมครับ x คูณด้วย sin สี่ x ส่วน สี่ ลบ จากนั้นบรรทัดนี้เราจะ integrate sin แล้วนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ส่วน สี่ แล้วก็ integrate sin integrate sin ได้ลบ cos ลบ cos สี่ x ส่วน สี่ บวก c คือค่าคงที่ จากนั้นบรรทัดต่อไปเท่ากับ x คูณ sin สี่ x ส่วน สี่ บวก หนึ่ง ส่วน สิบหก cos สี่ x บวก c ครับ